ก็ วันนี้ทาสีอิฐนะครับ งานดิสนีย์ รองพื้นไปก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมา ไล่พวกคราบพวกลายต่างๆนะครับ งานพวกนี้ต้องลงสีอ่อนก่อนนะครับ ครับสำหรับลายปัดสีที่ใช้ก็จะเป็นสีนี้นะครับ ขวดเก่ามากเลย Vallejo Game Color นะครับ Dwarf Skin ผิวของ คนแคระ <laughs> สีมันจะแบบอมส้มนิดนึงครับ เราก็แตะ แตะนิดนึงนะครับ แล้วก็ พยายามทำให้มันแห้งๆแบบนี้ แล้วก็อาจจะจุ่ม เอ่อ ไม่ใช่เช็ดกับกระดาษทิชชู่หน่อยนะครับ แล้วก็เอาไปปัดได้ ปัดแบบนี้นะครับ ปัดเบาๆ ถ้ามันชัดไม่เป็นไรครับ เราสามารถที่จะกบ กบด้วย เอ่อ สีพื้นเดิมได้อีกนะครับ เราพยายามอย่าให้มันชัดมากครับ ปัดด้วยน้ำหนักมือแบบเบาๆ สีแบบจางๆเลยครับ ค่อยๆให้มันขึ้นอย่างนี้ นะครับ ค่อยๆให้มันขึ้นอย่างนี้ ตรงไหนชัดก็เดี๋ยวค่อยกบเอาก็ได้ครับ ดูแล้วถ้ามันยังไม่โอเคก็กบเอา ก็ไล่ตามมุมอิฐหรือว่าตามแนวมอต้าหรือแนวก่อมันนะครับ มันก็จะช่วยให้มันดูมีมิติมากขึ้น โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ กลบรอยที่มันชัด อีกนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็จะทำการ เอ่อ เอาสีเข้มๆมาวิ่งในร่องนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นร่องเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนร่องที่เลือกใช้ก็สีที่เลือกใช้ก็จะเป็นสีของ Citadel ตัวนี้นะครับ เป็นเฉด มันจะมีความโปร่งค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาเราลงไปสีมันก็จะไม่ได้เข้มมากนะครับ เหมือนที่เราเห็นของเดิมบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำในบริเวณ ที่มีการซ่อมรอยแตกตรงนี้ให้ดูนะครับ